นะครับตัวเราเราจะกินปูก้องทั้งหมด
สวัสดีจ้า วันนี้ยายเนียนพากิน <laughs>
สวัสดี
ก่อนกิน
อ้าว
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
อ้าว
กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดช่องต่อไปนะครับ
อ้าว
กินเลย
อ้าวหลานกิน
ปูตัวใหญ่ๆ
<laughs> วันนี้หลานกิน หลานกินปู
นี่คือเครื่องทุบ
บอกสิ
เออ มีที่ปอก
อ่ะลอง
ร้อนร้อนร้อน
เออกินนะลูก
ร้อน
เอาเขียงมา
ร้อน ขอยืมช้อนหน่อย นายหยิบช้อนมาหน่อย
ครับ
นี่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 
เปล่าหนูไม่ได้จะใช้ หนูแค่จะแกะตรงนี้
มือมือมือ
อเล็ก อเล็กกินปู
นี่วิธีแกะ
วันนี้ได้เมนูปูค่ะ วันนี้
ไปจับมาจากทะเล สดสด
สดๆนะ
อืม อร่อย
น้องอเล็ก น้องอเล็ก น้องอเล็กจ้า น้องอเล็กกับน้องก้องกินปู ปูน้องอเล็กหามาเมื่อคืนนี้ น้องเล็ก น้องอเล็กไปเมื่อคืนนี้คลื่นใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
เหรอ ตกลงใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่ครับ
<laughs> ปูนึ่งจ้า วันนี้หลานๆได้กินปูนึ่งกัน ลูกชายพาไปจับมาเมื่อคืนนี้ ตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองจ้ะ บ้านเราเขาเรียกน้ำพริกเกลือ แต่ความจริงเอ่อ น้ำจิ้มซีฟู้ดแหละมีกระเทียมมีพริกตำใส่น้ำตาลปี๊บบ้านเราก็จะกินน้ำตาลปี๊บมันจะนัวมากกว่าน้ำตาลทราย ใส่น้ำมะนาว ใส่เกลือไม่ก็ใส่น้ำปลา
ขอยิ้ม
แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะชีวิตคนเราไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะลูกนะ ไปดูเมนูปลาว่าจะทำอะไรกินดีเนาะนะ โอ้ กินปูหนึ่งตัวใช้เวลาห้านาทียังกินไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ โอ้ กินเนื้อปูโชว์เนื้อเนื้อเน้นๆดิลูกเนื้อปูน่ะ ให้เพื่อนๆดูว่าอร่อยไหม
นี่นะฮะ
นานโอ้ยนาน
เดี๋ยวกินเปลือก
<laughs>
อร่อยเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นเนื้อที่เยอะมากที่สุด
อ๋ออร่อยอร่อย น้องกล้องน้องกล้องอร่อย น้องกล้องอืม
นี่
อืมน้องอเล็กอร่อยหวานไหม
หวาน
อืม เนื้อใหญ่ๆเนาะนี่อืมนี่เพื่อนๆเนื้อใหญ่ๆเลยเพื่อนๆอืม อันนี้ก็สุขใจแล้วเนาะ เนาะ อืม
เจอไข่มันยัง
<laughs> เนี่ยหลานกินก็ดีใจ
ใช้เวลาแกะนานหน่อยเพราะเปลือกแข็ง
<laughs>
ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนอ้าว
ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ยายเนียน
บ๊ายบาย
ยายเนียนอ้าวยายเนียนพูดก่อนเนี่ย
พวกเราอยู่ช่องยายเนียนพากิน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวพูดแบบเล็ก
เราอยู่ช่องยายเนียนพากิน ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดก่อนใครเลยครับ บ๊ายบาย
นี่อ่าสวัสดีพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะยายเนียนพากินจ้า
สวัสดีครับ